จัดเต็มโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว 1.1 ล้านครัวเรือน โครงการที่พี่น้องชาวนารอคอยมาแล้ว ครม.อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสูงสุดตันละ 15,000 บาท จำนวน 1.1 ล้านครัวเรือนทั่วประเทศ โดยเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้ได้จะต้องเป็นผู้ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 63/64 รอบที่ 1 กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 31 ตุลาคม 63 ยกเว้นภาคใต้ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน 63 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 64 และมีเงื่อนไขคือ เกษตรกรสามารถเข้าร่วมโครงการประกันได้แปลงละ 1 ครั้งเท่านั้น เพื่อป้องกันการจ่ายเงินซ้ำซ้อน ข้าวที่ร่วมโครงการประกันรายได้จะต้องมีความชื้นไม่เกิน 15% โดยมีทั้งสิ้น 5 ชนิดได้แก่ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาประกันตันละ 15,000 บาท ไม่เกินครัวเรือนละ 14 ตัน 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาประกันตันละ 14,000 บาท ไม่เกินครัวเรือนละ 16 ตัน 3. ข้าวเปลือกเจ้า ราคาประกันตันละ 10,000 บาท ไม่เกินครัวเรือนละ 30 ตัน 4. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาประกันตันละ 11,000 บาท ไม่เกินครัวเรือนละ 25 ตัน 5. ข้าวเปลือกเหนียว ราคาประกันตันละ 12,000 บาท ไม่เกินครัวเรือนละ 16 ตัน